สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูจะพาเด็กมาทำกิจกรรมการพับสีนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง พู่กันค่ะ สอง จานสีนะคะ สาม แก้วน้ำนะคะ หรือภาชนะที่เราจะเอาไว้ล้างพู่กันนะคะ แล้วก็สี่ สีโปสเตอร์นะคะ หรือว่าสีโปสเตอร์หลอดเล็กๆก็ได้นะคะ ห้า กระดาษใบงานค่ะ หรือกระดาษ เอ สี่ นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ให้เด็กๆพับครึ่งค่ะ พับครึ่งกระดาษนะคะ แล้วก็ คลี่ออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้ววางลงใช้พู่กันนะคะ จุ่มสีที่เราเตรียมไว้นะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนชอบนะคะ คุณครูจะแต้มสี สีแดงนะคะ หยดลงไปในใบงาน ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นนะคะ ครูหยดสีน้ำเงิน หยดตามใจชอบเลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆ นี่นะคะ เราแต้มแค่ ด้านครึ่งนี้นะคะ ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็พับค่ะ พับเลยนะคะ แล้วมือ รีดนะคะ รีดใบงานเลยค่ะ ค่อยๆรีดนะคะ ค่อยๆรีด รีดเบาๆนะคะ ถ้าเรารีดแรงกระดาษก็จะขาดนะคะ กระดาษใบงานของเราจะขาดได้นะคะ เราค่อยๆคลี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ สวยไหมคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งผลงานของตัวเองลงไปในกลุ่มศิลปะด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็พาเด็กมาทำกิจกรรมการพับสีเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ